จริงมันเริ่มมีกลิ่นออกมาแล้วนะ ใช่หรือเปล่า
รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ อืม
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเตาอบจากทางเสี่ยวมี่นะครับ ตัวนี้โด่งดังในโลกโซเชียลมากๆเลยนะครับ มีแต่คนถ่ายรูปแล้วก็มีแต่คนซื้อมาใช้งานกัน วันนี้เราก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เตาอบเนี่ยของเสี่ยวมี่เนี่ยคือเสี่ยวมี่ทำหลายๆอย่างอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงเป็นกระแสมากๆนะครับเขาบอกว่าตัวนี้อบขนมปังได้อร่อยมากๆ แล้วก็หลักการทำงานคล้ายคลึงกับรุ่นที่มีราคาสูงกว่ามันประมาณ 4-5 เท่าตัวเลย แต่ว่าสรุปแล้วมันก็เป็นเตาติ้งแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้บอกราคาก่อนเลยผมได้จาก Shopee มาในช่วงลดราคานะครับ มันมี flash sale ประมาณ 1,900 บาท รอของประมาณ 15 วันนะครับ ตัวนี้นอกจากจะเป็นเตาอบขนมปังแล้วยังมาถึงจุดที่เราเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับกับเตาอบได้แล้วด้วยทุกอย่างในโลกใบนี้อนาคตจะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ วันนี้จะมารีวิวให้ชมกันว่าเขาทำอะไรได้บ้าง แล้วอบขนมปังออกมาแล้วมันน่ากินขนาดไหนนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยสำหรับเตาอบตัวนี้นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Mijia Smart Steam Oven 12 ลิตรนะครับก็คือเป็นเตาอบหรือว่าเตาติ้งแล้วกันนะพูดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเตาติ้ง 12 ลิตรสำหรับราคาเนี่ยถ้าเกิดเราเอาเขาไปเทียบกับแบรนด์ที่เป็นเหมือนต้นตำรับเทคโนโลยีการอบขนมปังแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะถูกกว่าประมาณ 4-5 เท่า แต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเขาเป็นเตาติ้งธรรมดาไอ้ตัวนี้จะแพงกว่าเตาติ้งปกติประมาณ 1-2 เท่าเลยนะครับก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปผมได้มา 1,900 แล้วก็ราคาที่เขาขายกันประมาณ 2,300 ใช่ไหมครับปกติถ้าเป็นเตาติ้งปกติทั่วไปเลยที่ไม่มีฟีเจอร์ในการเติมน้ำที่เชื่อมต่อแอปไม่ได้ก็ราคาประมาณ 1,000แล้วนะกับราคาไซส์นี้นะครับก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกัน ตัวนี้จากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับมันเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานความรู้ด้านการทำอาหารแบบผมนี่แหละสมมติว่าเราอยากจะปิ้งขนมปังให้มันอร่อยเหมือนกับที่เราไปกินที่ร้าน หรือว่าในการที่เราจะย่างกุ้ง หรือว่าจะอบไก่อะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าต้องใช้ไฟเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่ ตัวนี้เขาเป็นการทำงานแบบกึ่ง auto นะครับคือเขาจะมีตัวเมนูที่ให้ทำประมาณ 6-7 อย่าง แล้วเราก็ใช้หัวข้อตรงนั้นนะครับในการกำหนดการทำอาหารแบบ auto เลย เรามีหน้าที่แค่เอาเนื้อสัตว์เอาวัตถุดิบใส่เข้าไปในตัวเตาอบแล้วเหลือกดแล้วเขาจัดการให้หมดเลยนะครับอย่างไรก็ตามข้อสังเกตอย่างแรกเลยสำหรับเตาอบตัวนี้ก็คือเขาเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนเท่านั้นนะครับอย่างแรกก็คือ ตัวปลั๊กต่อตรงนี้นะครับจะเป็นหัวแบบปลั๊กจีนเลย แต่ว่าด้วยความที่ประเทศจีนกับประเทศไทยเนี่ยนะครับใช้ไฟ แรงดันเท่ากัน 220 โวลต์เพราะงั้นมันเลยสามารถใช้งานได้ทันที ก็อาจจะต้องอาศัยใช้ตัวหัวแปลงแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็ร้านที่ผมซื้อเขาก็แถมมาให้เลยนะครับ ก็เลยถือว่าโอเค สามารถใช้งานกับปลั๊กไฟในประเทศไทยได้สบายๆ อย่างที่ 2 คือการจะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของเจ้าเตาอบตัวนี้ จะต้องมีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วย แล้วก็รองรับแค่ Wi-Fi คลื่น 2.4 GHz เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเมนูที่ให้มาในกล่องนะครับ รวมถึงตัวเมนูที่อยู่ตรงตัวเครื่องตรงนี้ทั้งหมดเป็นภาษาจีนหมดเลย เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าการใช้งานถ้าจะให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดแนะนำว่าให้ต่อแอปพลิเคชันนะครับ โดยการต่อแอปพลิเคชันมันก็มีเงื่อนไขขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อกับ iPhone SE ก็ไปโหลดแอป Mi Home เหมือนที่เราเคยโหลดจากใน App Store หรือว่าโหลดจากใน Google Play Store ตามปกติเลย แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเซตประเทศในแอปเนี่ยให้เป็นประเทศจีนด้วยนะครับ แต่ว่าถึงแม้ตัวประเทศที่เราเซตไว้ในเครื่องมันจะเป็นประเทศจีน แต่ว่าตัวภาษาเขาก็รองรับภาษาไทยรองรับภาษาอังกฤษปกติ มันก็เลยถือว่ายังพอช่วยให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในการเชื่อมต่อครั้งแรกก็ไม่ได้ยากเลยเหมือนกับตัว Mi Smart Home ตัวอื่นๆก็คือให้ตัวเครื่องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi แล้วตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านทางสัญญาณบลูทูธอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สามารถพร้อมออนไลน์ใช้งานได้ทันที รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเตาติ้งที่มีความมินิมอลสูงมากนะครับ ก็ตัวเครื่องทั้งหมดเป็นสีขาว ก็มีตัวบานเปิดนะครับ เปิดมาแล้วก็จะมีการทำการล็อกกับตัว ตะแกรงไว้นะครับ ปุ่มข้างหน้าเนี่ยมีแค่ตัวปุ่มสำหรับบิดหมุนหมุนไปหมุนมาอย่างเดียวแล้วก็กดเพื่อรับคำสั่งกับตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้เดี๋ยวเสียบไฟให้ดูเลยละกัน นี่นะครับ ก็เสียบไฟให้ดูปุ๊บแล้วเราก็จะนะตัวเครื่องมันก็จะติดแล้วนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้บอกเป็นตัวเวลา แล้วก็ตรงนี้เป็นโหมด ผมมาเข้าใจว่าตรงนี้เป็นการล็อกโหมดต่างๆ ที่เขาทำไว้เป็นโหมดกึ่ง auto นะครับไอ้3นาที30เนี่ย จะเป็นการอบขนมปัง เป็นการปิ้งขนมปังนะครับ พอเราบิดไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเวลาต่างๆไปนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ที่เขาเซตไว้ มันจะมีการอบเราต้องดูในแอปนะ มีการอบขนมปังนะครับ มีการอบตัวทาร์ตไข่ มีการอบตัว ปีกไก่ย่างนะครับ แล้วก็เรื่องของการย่างกุ้งด้วย แล้วก็สามารถตั้งค่าแบบ manual ได้ ส่วนเรื่องของ ความร้อนที่ทำได้สูงสุดนะครับ ตัวนี้ทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่ 230 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนเรื่องเวลาก็ตั้งได้อิสระเลย สามารถตั้งความร้อนได้นะครับ แบบนี้นะเป็น 200 แล้วก็ปรับไป มันปรับได้ในระดับแบบเลขตัวเดียวเลยนะ ผมว่าก็อันเนี้ยถือว่าดีกว่าพวกเตาติ้งปกติที่มันจะเป็นมือหมุนแบบ manual นะครับ ตรงนั้นเราก็จะไม่สามารถกำหนดอุณหภูมิได้แม่นยำเท่ากับตัวนี้เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ การใช้งานมัน basic มากแค่นี้เลย แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์ที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาเนี่ย อันนั้นก็จะให้มาไม่กี่อย่าง แต่ตัวนี้ให้ที่คีบมาด้วย ให้ถาดสำหรับการย่างแบบนี้มา แล้วก็มีตัว ตะแกรงต่างหากมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะลองอุ่นขนมปัง ให้ชิมกันนะครับ ให้ทีมงานเราชิมเนาะว่าเขาจะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากปกติหรือเปล่านะครับ วิธีการเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ ก็คือ เราคีบขนมปังขึ้นมา แล้วก็เทคนิคเขาบอกว่าเวลาวางเนี่ยให้เอาตัวส่วนที่เป็นหัวกะโหลกข้างบนเอาออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้ความร้อนมันเข้าได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นสำหรับเตาลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาทีนี้ข้างบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่สำหรับหยอดน้ำแต่ว่าไอ้ฝาตรงนี้มันคือฝาตวงนะครับ น้ำที่อยู่ในนี้จะมีขนาดจะมีปริมาตรเท่ากับ 5 มิลลิลิตรพอดีเลย แล้วก็เอาน้ำเทไปนี้แล้วก็หยอดลงไปนะครับ นี่นะครับสำหรับหลังจากที่ หยอดน้ำลงไปได้ปริมาตรที่เขากำหนดแล้วเราก็ทำการ กดได้จริงๆเราสามารถกดตรงนี้เพื่อให้มันเริ่มได้เลยแต่ว่า ด้วยการที่เราเป็นช่อง SPECPHONE นะครับแล้วนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็น IoT แบบหนึ่งผมจะสั่งการเขาผ่านทางแอปพลิเคชัน Mi Home ให้ทุกคนดูนะครับก็เมื่อเรากดเข้าไปที่ตัวเครื่องอบเนี่ยในแอปนะครับเราก็ให้กดไปที่เราต้องการจะทำนะครับนี่ผมต้องการจะทำปิ้งขนมปังนะครับคือ toast ก็กดเข้าไปเลย จะเห็นว่าเขาทำการเซตทุกอย่างหมดแล้วนะครับในส่วนของการเซตเนี่ยของเขาเนี่ยข้างบนสุดเนี่ยถ้าเราเลือกปิดเนี่ยก็คือจะไม่ใช้ตัวหยดน้ำนะครับไม่ใช่คือจะไม่มีการเพิ่มความชื้นเข้าไปถัดมาจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิโหมดนี้เขาเซตไปแล้วนะครับ180 องศาแล้วก็เรื่องของเวลานะครับเขาเซตไปให้เรียบร้อยแล้ว3นาที30 วินาทีเรากดสตาร์ทได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมกดสตาร์ทที่ตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้เขาก็เริ่มทำงานทันทีพร้อมกับมีเวลานับถอยหลังขึ้นที่สมาร์ทโฟนด้วยนะครับก็เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนด้วย ทีนี้หลักการในการอบขนมปังของไอ้เจ้าเสี่ยวมี่ตัวนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปย้ำไปว่าได้รับแรงบันดาลใจจากแบรนด์ที่ มีราคาสูงนะครับก็คือใช้หลักการในการที่พอเราหยดน้ำลงไปตรงนี้ใช่ไหมน้ำก็จะหยดลงไปบริเวณถาดข้างล่างนะครับแล้วก็เขาจะทำความร้อนทำให้น้ำมันเดือดเพิ่มปล่อยไอน้ำขึ้นมานะครับผลที่ได้ก็คือนอกจากตัวขนมปังที่เวลามันเข้าเครื่องอบแล้วเนี่ยมันจะกรอบนอกแล้วข้างในด้วยความที่มันมีไอน้ำเข้าไปมันทำให้มีความนุ่มมากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนใครที่อยากเอาไปอุ่นครัวซองอันนี้มีคำแนะนำมานะครับจากน้องแอมนั่นเองนะครับด้วยความที่เมื่อวานผมอบครัวซองแล้วมันไหม้เนาะให้ลดกำลังไฟลงเป็น160 องศานะครับใช้เวลาแค่2นาทีครึ่งก็สามารถอุ่นครัวซองได้มีความกรอบแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าก็ผมว่ามันเหมาะกับคนที่อยู่คอนโดหรือว่าบ้านมีพื้นที่จำกัดนะครับถ้าคุณต้องการจะซื้อเตาติ้งเนี่ยผมว่าซื้อตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็มันเหมาะกับความที่เราชีวิตเราเร่งด่วนเนาะเอาไปอาบน้ำแล้วก็ปล่อยให้เครื่องก็ทำงานไปก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไรครับ ส่วนใครที่ซื้อไปนะครับแล้วเห็นว่าเครื่องเขาเหมือนไฟติดๆดับๆแบบว่าบางทีก็ไฟแดงๆบางทีมันก็ดับไฟไปจริงๆเป็นเรื่องปกติของการอบขนมปังด้วยเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะทำการเร่งไฟแล้วก็มีการทำการลดไฟสลับกันไปเพื่อให้มันได้ขนมปังที่กรอบมากที่สุดนะครับตามที่เขาคิดค้นสูตรเอาไว้นั่นเองนะครับนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะไม่ได้เครื่องไม่ได้พังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ
A few moments later.
โอ้ยได้แล้ว
<laughs>
ได้แล้ว หอมมาก
อันนี้ผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมเทสด้วยการ ปิ้งพร้อมกัน2อันนะครับก็ ปกติรู้สึกว่าถ้าเกิดปิ้งอันเดียวมันจะเกรียมกว่านี้แต่ว่าอันนี้พอปิ้ง2อันผมว่าสีมันค่อนข้างที่จะสวยกว่าที่สำคัญคือความกรอบเนี่ยสัมผัสได้เลย เดี๋ยวลองฉีกให้ดูนะครับว่า มันมีความแบบ
อืม อืมกินคนเดียวเลย
<laughs> ส่วนตัวผมเองนะครับก็ไม่เคยใช้ไอ้เครื่องที่ยี่ห้อแพงกว่าเนาะก็เลยอธิบายไม่ได้ว่ามันรสชาติเป็นไงแต่อันเนี้ยบอกเลยว่าให้ความกรอบนะครับเทียบเท่ากับการเครื่องปิ้งขนมปังที่เราเคยแบบตอนเด็กๆที่เราใส่ลงไปแล้วมันเด้งขึ้นมาแต่อันเนี้ยมันไม่ได้กรอบแล้วก็แข็งไง มันกรอบแล้วข้างในมันยังคงนุ่มอยู่เลยขนมปังข้างในมันดูนุ่มแบบเหมือนกับว่านึกถึงเวลาที่เราเอาขนมปังเข้าไมโครเวฟแป๊บหนึ่งนะครับมันจะมีความนุ่มๆมากขึ้น แต่อันเนี้ยได้ข้างนอกกรอบด้วยเหมือนกับกินที่ร้านละกันเอางี้ละกันนะครับถือว่าทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นละกันสำหรับคนที่ชอบกินขนมปังหรือว่าคนที่อยากได้เตาติ้งในการไปใช้งานนะครับผมว่าตัวนี้ถือว่าโอเคนะราคาก็สูงกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าก็เรียกได้ว่าได้ฟีเจอร์ในการต่อแอปต่ออะไรมาผมว่าก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีนะครับข้อจำกัดเดียวก็คือ1คือมันไม่มีประกันแน่นอน2คือปลั๊ก เขาจะเป็นหัวปลั๊กแบบจีนนะครับก็ต้องใช้ตัวแปลงในการใช้งานด้วยแต่ว่าจากที่ผมใช้งานอุปกรณ์ของทางแบรนด์นี้มาหลายรุ่นและก็ใช้ปลั๊กต่อก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรแต่ว่าแนะนำให้เลือกตัวหัวแปลงที่มีมาตรฐานดีๆหน่อยก็แล้วกันนะครับย้ำราคาทีตัวนี้ราคากลางอยู่ประมาณ 2,200 2,300 มันมี flash sale บางทีเหลือ 1,900 แต่ว่าข้อสังเกตคือช่วงนี้รอของประมาณ 15 วันนะครับใช้เวลารอค่อนข้างที่จะนานเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรกับไอ้เครื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าเกิดอันไหนตอบได้ก็จะเข้าไปตอบให้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยสวัสดีครับ
ไปไปกิน
ฮะ
เร็วมาฉีกขนมปังหน้าเตาเร็ว
เนี่ย